สวัสดีค่ะเซลแคทค่ะ วันนี้นะคะเซลแคทนะคะจะพาไปชมรถบรรทุก Isuzu รุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวตามเซลแคทไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ นี่นะคะวันนี้นะคะเซลแคทก็จะพามาชมรุ่นที่ยอดฮิตติดชาร์ตตลอดกาลนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว 6 ล้อขนาดกลางนะคะ FRR 210 แรงม้าของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาพร้อมกับ กระบะนะคะ เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะที่ ไม่ค่อยเห็นเยอะมากนักเท่าไหร่นะคะ นี่มาในโทนสีเขียวนะคะ สีเขียวขาว ก็ สีเขียวเหนียวซับอีกแล้วนะคะ เรามาดูรุ่นนี้กันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็น 6 ล้อขนาดกลางนะคะชื่อรุ่นว่า FRR นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 190 แรงม้านะคะ ส่วน FR ของเรานะคะมีแรงม้าให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะคะ ก็จะเป็น 190 แรงม้าแล้วก็ 210 แรงม้านั่นเองนะคะ แต่ตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นตัว 190 แรงม้านะคะ เพราะว่าใช้งานไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากมายนะคะ เป็น ร้านวัสดุก่อสร้างเนาะ ก็เลือกเป็น 190 แรงม้าในการใช้งานนะคะ คันนี้นะคะความยาวของแชสซีนะคะก็อยู่ที่ 5.6 เมตรนะคะ 5 เมตร 6 นั่นเองนะคะ ต่อกระบะยาวสุดเลยอยู่ที่เท่าไหร่กันนะคันนี้นะคะ กระบะใช้งานจะอยู่ที่5เมตร30นะคะ นี่ก็จะเป็นพื้นก็เป็นสแตนเลสเลยนะคะ แล้วก็ฝาข้างนะคะ แล้วก็ฝาท้ายก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมมันดียังไงนะคะ ในการทำกระบะนะคะ ก็จะช่วยให้รถนะคะมีน้ำหนักเบานะคะ มีน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่ผุหรือว่าไม่กร่อนนะคะ ง่ายๆนะคะ ใช้งานได้ยาวนานแล้วก็ทนทานนะคะ ก็ เบาแล้วก็ยังคุณภาพดีอีกนะคะสำหรับ กระบะอลูมิเนียมเนาะแล้วก็เป็นพื้นสแตนเลสอีกต่างหากนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะตกแต่งเป็นสลักพวกนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นสแตนเลสทั้งคันเลยนะคะ ก็จะไม่เข้าสนิมง่ายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ก็น้ำหนักรวมของคันนี้นะคะ รวมหัวเก๋งแชสซีรวมกระบะฝาข้างอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะคะ ก็จะไม่ได้หนักมากนะคะ รวมๆกันอยู่ก็ไม่เกิน 5 ตันนะคะ รถ 6 ล้อ ของเรานะคะ บรรทุกได้น้ำหนักตัวรถรวมสินค้าก็ได้ประมาณ 15 ตันเนาะก็เหลือบรรทุกสินค้าได้เป็น 10 ตันเลยนะคะสำหรับคันนี้โอ้โหใช้งานแบบคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ เน้นบรรทุกไปเลยนะคะ ได้ทั้งพื้นที่ได้ทั้งน้ำหนักนะคะสำหรับ FRR 190 แรงม้านะคะ ความยาว5เมตร6นะคะ ก็มาดูด้านหน้ากันนะคะ ก็แต่งมาแบบหล่อๆกันเลยนะคะ มาด้วยข้างหน้าก็จะเป็น กันชนนะคะ ย้ำหมุดมาด้วยนะคะ ขาวตัดเขียวนะคะ ก็ดูเรียบหรูไปอีกแบบนะคะสำหรับคันนี้ น้อยๆแต่ดูเรียบหรู ดูโก้ดูแพงมากนะคะสำหรับ เจ้าตัวนี้นะคะ สำหรับกระจังหน้าก็มาพร้อมกับตัวรถเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบันไดเสริมข้างขึ้นมานะคะ เป็นสแตนเลสนะคะ เพื่อที่จะให้รับกับตัวกันชนข้างหน้า แล้วก็จะมีหมวกด้วย หมวกก็จะเป็นหมวกทรงเตี้ย ก็ดูรวมๆแล้วหล่อเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ เขียวเหนียวซับนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้ รถบรรทุกตัว FRR ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้นะคะ แคมเปญดีที่สุดเลยในตอนนี้นะคะ เพราะว่ามีส่วนลดนะคะ support ให้ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ส่วนลดเป็นแสนเลยทีเดียว ท่านไหนสนใจนะคะ สั่งจองเดือนนี้นะคะเซลแคทนะคะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบให้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องลังเลใจนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังลังเลใจอยากได้รถบรรทุกรุ่นนี้อยู่นะคะ 6 ล้อขนาดกลาง FRR นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง 190 แรงม้า หรือว่า 210 แรงม้านะคะ ก็ได้ส่วนลด 100,000 บาทเท่ากันเลยนะคะ รีบๆนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ สิ้นสุดถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นเลยนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์เซลแคทได้เลยนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ 0947966961 ค่ะ หรือจะเข้ามาพูดคุยกันนะคะที่โชว์รูมของเซลแคทนะคะ อยู่ที่บุรีรัมย์นะคะอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดติดกับโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ มาไม่ถูกโทรหาเซลแคทได้นะคะ หรือว่าจะให้ไปเสนอเงื่อนไขพูดคุยถึงหน้าบ้านก็สะดวกเลยนะคะ เชิญเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกค่ะ สะดวกแบบไหนแจ้งเซลล์ได้เลยนะคะ พร้อมยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลแคทก็ นำรถสวยๆมาฝากคุณลูกค้าเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ